การรู้อริยสัจสี่ทำให้มีตาสมบูรณ์ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลสามจำพวกนี้มีอยู่ หาได้อยู่ในโลก สามจำพวกอย่างไรเล่า สามจำพวกคือ คนตาบอด คนมีตาข้างเดียว คนมีตาสองข้าง ภิกขุทั้งหลาย คนตาบอดเป็นอย่างไรเล่า คือคนบางคนในโลกนี้ ไม่มีตาที่เป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้น นี้อย่างหนึ่ง และไม่มีตาที่เป็นเหตุให้รู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศล ธรรมมีโทษและไม่มีโทษ ธรรมเลวและธรรมประณีต ธรรมฝ่ายดำและธรรมฝ่ายขาว นี้อีกอย่างหนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย นี้แลคนตาบอด ภิกขุทั้งหลาย คนมีตาข้างเดียวเป็นอย่างไรเล่า คือคนบางคนในโลกนี้ มีตาที่เป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้น นี้อย่างหนึ่ง แต่ไม่มีตาที่เป็นเหตุให้รู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศล ธรรมมีโทษและไม่มีโทษ ธรรมเลวและธรรมประณีต ธรรมฝ่ายดำและธรรมฝ่ายขาวนี้อีกอย่างหนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย นี้แลคนมีตาข้างเดียว ภิกขุทั้งหลาย คนมีตาสองข้างเป็นอย่างไรเล่า คือคนบางคนในโลกนี้ มีตาที่เป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้น นี้อย่างหนึ่ง และมีตาที่เป็นเหตุให้รู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศล ธรรมมีโทษและไม่มีโทษ ธรรมเลวและธรรมประณีต ธรรมฝ่ายดำและธรรมฝ่ายขาวนี้อีกอย่างหนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย นี้แลคนมีตาสองข้าง ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้มีตาสมบูรณ์เป็นอย่างไรเล่า คือภิกขุในกรณีนี้ย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดแห่งทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย นี้แลภิกขุมีตาสมบูรณ์